สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นแกนนำจิตอาสาป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา วันนี้พวกเราจะมารณรงค์และป้องกันเรื่องโทษที่เกิดจากบุหรี่ค่ะ บุหรี่มีสารเคมีที่สำคัญที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ คือ 1. นิโคติน เป็นสารที่มีลักษณะคล้ายน้ำมัน ทำให้เกิดสารเสพติด
2. ทาร์ เป็นละอองเหลวเหนียวจะจับอยู่ที่ปอด ทำให้เยื่อบุหลอดลมไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ
โรคที่เกิดจากบุหรี่มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
1. โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ 2. โรคหัวใจและหลอดเลือด 3. โรคระบบทางเดินอาหาร 4. มีโอกาสตาบอดถาวร 5. โรคเกี่ยวกับกระดูก 6. โรคมะเร็ง
โทษของบุหรี่ต่อผู้สูบ 1. เป็นโรคต่างๆ 2. ฟันเหลือง ปากคล้ำ ปากเหม็น
3. ไอบ่อย 4. เหนื่อยง่าย 5. แก่เร็ว 6. เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และยาเสพติดนะคะ สวัสดีค่ะ